สวัสดีครับ พี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศ มีคนสงสัยว่า ยางผมเนี่ยมันออกมีดละครึ่งกิโลมีดละหนึ่งกิโลหรือบางต้นนะถึงสองกิโลเนี่ย มันออกเยอะๆมันจะตายไหม ผมก็ตอบไม่ได้ นะผมก็ตอบไม่ได้ว่ามันจะตายหรือไม่ตายครับนะแต่ผมอยากให้พี่น้องดูตัวนี้ครับพี่น้องรู้จักบัวขาวไหม รู้จักแมนนี่บาเกียวไหม แมนนี่บาเกียวลูกห้าคนแล้วนะอายุสี่สิบ ยังต่อยมวยได้อยู่อ่ะ บัวขาวก็เหมือนกันอายุสี่สิบแล้วยังต่อยมวยได้ครับแล้วท่านอายุสี่สิบต่อยมวยได้ไหมไม่ได้ทำไมบัวขาวกับแมนนี่ปาเกียวเขาต่อยมวยได้ เพราะเขาดูแลรักษาอย่างดีดูแลบำรุงร่างกายอย่างดีกินอาหารอย่างดีฝึกซ้อมอย่างดีของผมนี่ก็เหมือนกันผมเหมือนกันเพราะผมใส่ปุ๋ยคอกไง ใส่ปุ๋ยคอกทางพื้น แล้วฉีดพ่นด้วย อี เอ็ม สูตรครูเซมเนี่ยครับ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติไปหมดครับนะมันก็อยู่แบบธรรมชาติอ่ะผมตัดยางวันเว้นวันอ่ะผมไม่ได้รีดนาทาเลนอ่ะพอยางพอน้ำยางไม่ออกสมมติมันออกอยู่หนึ่งกิโลเนี่ยนะ น้ำยางมันลดลงเหลือครึ่งกิโลผมหยุดแล้ว เพราะนั่นคือเขาป่วยเขาป่วยเราต้องรีบไปบำรุงบำรุงรักษาเขาไม่ใช่ว่าพอ ตัดน้ำยางด้านซ้ายไม่ออกย้ายไปตัดด้านขวาตัดขวาออกตัดบนตัดเละเทะมันก็ชิบหายครับอย่างนั้นนะครับนะเราต้องรู้ว่ายางของเราอยู่สภาพไหนดูแลเขาดีๆ เขาก็จะให้น้ำยางเราดีเหมือนกันยางพาราเหมือนวัวนมนะเหมือนวัวนม ถ้าได้อาหารดีดูแลดี วัวก็ให้น้ำนมดียางเหมือนกันไม่ต่างกันเลยไม่ต้องกลัวก็ว่าออกเยอะๆแล้วมันจะตายเพราะเราใช้ปุ๋ยคอกถ้ามันตายให้แม่งตายโลด <laughs> ถูกไหมครับอ้าวสวัสดีครับ